อุ้ยน่ารักจังเลย มีผีเสื้อมาตอมด้วยเช้านี้ ดอกไม้สีสันสดใสมาก ดอกตูมดอกใหญ่ใหญ่ดูสิคะอวบมากแล้วก็ก้านแข็งแรง ดูยอดกุหลาบค่ะเห็นไหมแทงยอดขึ้นมาใหญ่มาก ดอกสวยสวยสีสดสดกลีบแข็งแรงบานหลายวันมาก พี่น้องจ๋าหลังจากที่แม่แต๋วได้ให้ฮอร์โมนน้ำซาวข้าว กับไม้ดอกไม้ประดับไป ดูเขามีชีวิตชีวาเขาเขียวสดแข็งแรง ติดหมาก ติดผล ติดดอกดีมาก ต้องติดตามคลิปนี้แล้วล่ะ เพราะว่าวันนี้แม่แต๋วจะพาทำฮอร์โมนน้ำซาวข้าว แบบบ้านๆง่ายๆ แต่ว่าผลลัพธ์ว้าว Amazing มากเลย
กลิ่นเหมือนเหล้าโทเลยนะคะ กลิ่นเหมือนเหล้าโทเลย ใครไม่เคยกินเหล้าโท สวัสดีค่ะ แม่แต๋วมาแล้วนะคะ วันนี้จะมาชวนทุกคนทำนี่เลย ฮอร์โมนน้ำซาวข้าว ที่มีประสิทธิภาพเท่ากับปุ๋ยสูตร 16 16 16 นะคะ บำรุงต้น บำรุงราก บำรุงดอก 2 ขวดนี้ทำใหม่ แต่ขวดพวกนี้ทำเป็นเดือนแล้วนะคะ ทำเป็นเดือน วันนี้นะคะ เราจะไปทำฮอร์โมนน้ำซาวข้าวกัน ตามแม่แต๋วมาเลยค่ะ
เตรียมวัตถุดิบง่ายๆ เพียงแค่เรามีขวดน้ำอัดลม มีน้ำตาลแล้วก็มีแค่น้ำซาวข้าว แค่นี้เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำที่มีประสิทธิภาพแทนปุ๋ยสูตร 16 16 16 ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เห็นไหมคะ อันดับแรกเตรียมน้ำซาวข้าว ข้าวที่เราจะหุงนั่นแหละค่ะ ก็คือเวลาเราล้างเราก็จะได้น้ำซาวข้าว เอาส่วนนี้แหละค่ะมาทำ หรือว่าสายข้าวเหนียวอย่างแม่แต๋วเนี่ยก็คงต้องเป็นน้ำแช่ข้าวนะคะ น้ำแช่ข้าวเหนียวหรือว่าที่เรียกว่าข้าวหม่านะคะ มาใช้ได้เลย เพื่อความสะดวกในการทำ เดี๋ยวจะเทใส่เหยือกไว้ ต่อไปค่ะก็คือขวดน้ำอัดลมพร้อมฝานะคะ วันนี้แม่แต๋วจะใช้ 2 ขวด ใส่น้ำตาลทรายลงไป ขวดละ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะต่อขวดนะคะ 1 ช้อน 2 3 และสุดท้ายเราก็เติมน้ำซาวข้าวที่เราเตรียมไว้ลงไปเลย แต่ว่าเราจะไม่เติมเต็มขวดนะคะ สำหรับขวดนี้เราอาจจะเติมสักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ เติมครึ่งหนึ่งก่อนเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าให้น้ำตาลละลายก่อนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเติมทีเดียวรวดให้มันพอนะคะ พอน้ำตาลละลายเราค่อยเพิ่มน้ำซาวข้าวลงไปให้ปริมาณพอดีพอดีนะคะ อันนี้ก็คือปริมาณน้ำที่เราเติมลงไปนะคะ ไม่ต้องเติมจนเต็มเราก็เติมปริมาณ เท่าที่แม่แต๋วได้ขีดไว้นะคะ เพราะว่าจะได้เกิดช่องว่าง เวลาทำปฏิกิริยานะคะ ก็จะเป็นที่อยู่ของแก๊ส จากนั้นเราก็เขย่านะคะ ให้น้ำตาลละลาย แล้วก็เดี๋ยวเขียนวันเดือนปีไว้นิดนึง กันลืมนะคะ ว่าเราทำไปวันไหนจะได้ไม่ลืม ฮอร์โมนน้ำซาวข้าว นะคะ เขียนวันเดือนปีค่ะ นี่ 20 กันยายน 64 เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนการทำ เราก็จะนำไปเก็บไว้ ใน ร่ม เพราะจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวถ้าโดนแดดตายแน่นอนค่ะ ผ่านไป1วันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
นี่เราบีบดู ขวดจะแข็งมากนะคะ ขวดจะแน่นมากนะคะ บีบไม่ลง เพราะว่ามันเกิดแก๊สอยู่ข้างใน ฉะนั้นจึงแนะนำให้ใช้ขวดน้ำอัดลมนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน
เรามาฟังเสียงนะคะ เนี่ยนะคะ แล้วก็เขย่าเขย่าเบาๆนะคะ เราจะสังเกตดูข้างๆขวดนะคะ ก็จะเกิดแก๊สนิดหน่อยนะคะ ยังมีไม่เยอะ
แล้วเราก็เก็บไปไว้ในที่ร่มเหมือนเดิมนะคะ รอให้ครบ7วันแล้วเราก็เอามาใช้นะคะ ก็หมุนฝาไว้นิดหน่อย แบบนี้
ทำแบบนี้นะคะ ทุกวันเลยจนครบ7วัน เมื่อครบ7วันนะคะ เรามาดูกันว่าฮอร์โมนน้ำซาวข้าวของเราเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมคะ เราก็จะเห็นฝ้าสีขาวๆอยู่ข้างบน นี่ก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่ดีนะคะ ที่เราจะนำเอาไปใช้ได้ แม่แต๋วหมักไว้นะคะ ครบเป็นเวลา 10 วันนะคะ แล้วก็เราจะมาดูกันว่าปฏิกิริยาเป็นไงบ้าง นี่เห็นไหม เสียงแก๊สดัง เลย แสดงว่า มีเยอะ ดูสิคะ ดูข้างขวด เห็นไหม นี่พุ่งขึ้นมาเลย แสดงว่าเต็มที่แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าเบาๆอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะนำไปใช้ เนี่ยค่ะ อย่าเขย่าแรงมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวแก๊สจะพุ่ง จากนั้นก็คลายฝาออกนะคะ ไม่ต้องปิดให้แน่นนะคะ อีกขวดหนึ่งนะคะ เราก็ทำเหมือนกันกับขวดแรกนะคะ เขย่าเบาๆนะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นให้จุลินทรีย์นะคะ ได้ทำงานอย่างทั่วถึง อย่าลืมคลายฝาขวดนะคะ เพื่อไล่แก๊ส หลังจากนั้นเราก็ปิดเบาๆอีกครั้งหนึ่ง เรามาดูอัตราของการใช้ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวกับน้ำนะคะ เราเตรียมน้ำมาเลยนะคะ น้ำบัวนี้ 5 ลิตร เทฮอร์โมนของเรา 1 ฝานะคะ แล้วก็คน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 ผสมให้เข้ากัน แค่นี้นะคะ แม่แต๋วจ๋า ถ้าหนูอยากให้ต้นไม้ของหนูน่ะเขียวสด แล้วก็งามไวทันใจ หนูใส่เยอะกว่านี้ได้ไหมคะ อย่าเอาเยอะกว่านี้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ฮอร์โมนเยอะกว่านี้ ต้นไม้ของเราแทนที่จะเขียวสดนะคะ ก็จะซบเซาซึมเหลืองในที่สุดก็อาจจะตายได้นะคะ
ส่วนปลายนะคะ เราก็หาผ้าบางๆนะคะ มามัดไว้ เพราะว่าฝุ่นจะได้ไม่เข้านะคะ จะได้ฉีดง่าย
หาฟอกกี้ที่เหมาะๆมือกับเรานะคะ ใส่น้ำเข้าไป
เรียบร้อย
จากนั้นเราก็จะนำนี่แหละค่ะไปฉีดพ่น
นี่ เราจะไปฉีดต้นไม้กัน
ต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับของเราให้สวยงามนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ทันใจนะคะ
เราจะไปฉีดต้นไม้กัน
ต้องรอไปอีกประมาณสักอาทิตย์กว่าๆถึง2อาทิตย์ ถึงจะได้ผลนะคะ
ในการใช้ฮอร์โมนในการฉีดพ่นบางคนอาจจะลืม นะคะว่าเอ๊ะฉีดตั้งแต่เมื่อไหร่ เราฉีดอาทิตย์ละครั้งไปเลย เคยฉีดวันจันทร์เราก็ฉีดวันจันทร์ เคยฉีดวันอาทิตย์อย่างเงี้ยเราก็ฉีดวันอาทิตย์นะคะ จะช่วยให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงนะคะ ต้านทานโรคได้ดีมากเลยนะคะ ดอกสด ดอกสีสดนะคะ ก้านดอกก็แข็งแรง แม้จะมีลมพัดมาบ้างอย่างแรง เขาก็ไม่เห็นหักนะคะ ไม่หักเลย ดูช่อดอกพุทธชาติสิคะ ดูสิคะ ดอกขึ้นกันแน่นมากเลย ตอนเย็นนะคะ ก็จะบานแล้วก็ส่งกลิ่นหอม กลิ่นหอมเย็นๆตลบอบอวลไปทั้งบ้านเลยค่ะ บวบงูนะคะ ก็เขียวสด เกสรตัวผู้ เกสรตัวเมียเต็มเลยนะคะ ดูสิคะ ออกลูกเต็มเลย บนหลังคาก็ไม่เว้น แล้วที่สำคัญลูกสวยมากนะคะ เอาไปทำกับข้าวก็อร่อย เห็นไหมคะ โอ้โห เห็นพริกอ่อนๆเม็ดยาวๆขาวๆแบบนี้ อยากจะไปกินกับแหนม น่าอร่อย ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าพืชผักสวนครัว นะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นกัน แม่แต๋วอยากจะชวนให้ลองทำดูนะคะ แล้วก็นำไปใช้ได้ผลยังไงอย่าลืมเม้นต์มาบอกกันนะคะ
สำหรับคลิปนี้แม่แต๋วลาไปพร้อมกับนี่เลยบวบงูลูกใหญ่ๆเนี่ย จะทำพันธุ์ได้แล้วนะคะ ใครอยากได้ก็เม้นต์มา บ๊ายบายค่ะ